สูตรซอสผัดเอนกประสงค์แบบร้านอาหารทำง่ายได้รสชาติคงที่ ดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ เวลาเราไปสั่งอาหารตามสั่งนะ ก็จะตักเครื่องปรุงโน่นนิดนี่หน่อยใส่ลงไป ถ้าหากว่าเปลี่ยนคนทำรสชาติอาหารเนี่ยจะไม่คงที่ แต่ถ้าพี่น้องสังเกตเวลาเราไปกินร้านอาหารใหญ่ๆนะ ก็จะได้รสชาติที่มาตรฐาน เพราะเขาใช้สูตรซอสแบบนี้เอาละมาดูว่าส่วนผสมที่พี่บ่าวจะทำให้ดูวันนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือน้ำเปล่าหนึ่งลิตรใส่ลงไปก่อนเลย ต่อมาเป็นซอสปรุงรสใส่ลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็ใส่ลงไป ต่อมาเป็นซอสแม็กกี้ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนกัน ทุบเข้าไป ใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง ส่วนนี้ใช้ไปสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำมันหอยหกร้อยมิลลิลิตร อันนี้ก็สังเกตดูว่าเวลาเราสั่งอาหารตามสั่งนะเขาก็จะใส่น้ำมันหอยเนี่ยเยอะที่สุดเอาละก็ใส่ไปหมดเลยหนึ่งขวดหกร้อยมิลลิลิตร ซีอิ๊วดำใส่ไปเลยสามช้อน ต่อมาเป็นน้ำตาลทรายแดงสองร้อยห้าสิบกรัม ในส่วนนี้ก็ผงปรุงรสใส่ทั้งหมดห้าช้อนแบบนี้ ไม่พูนนะพี่น้องห้าช้อนพอดีก็ประมาณห้าสิบกรัม ผงชูรสห้าช้อนเหมือนกัน ทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้ ให้ละลายเข้ากันก่อน สำหรับน้ำซอสนี้พอปรุงเสร็จแล้วจะเอาไปทำผัดกะเพราผัดผักรวมผัดอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลย เดี๋ยวตอนท้ายมาดูวิธีการใช้พี่บ่าวจะทำให้ดูเอาละประมาณนี้ มันก็ข้นๆหน่อยนะ ทีนี้เอาขึ้นไปตั้งไฟ เปิดไฟขึ้นมา ก็เปิดไฟระดับกลางจนน้ำเดือดนิดหน่อย ตอนนี้น้ำซอสก็เดือดแล้ว อ่าประมาณนี้ ก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้ซอสเอนกประสงค์กันเลย พี่บ่าวจะทำผักบุ้งหมูกรอบโดยใช้ซอสผัดเอนกประสงค์นี้ให้พี่น้องดู ก็เป็นวิธีที่ผัดในบ้านไม่ใช่การผัดไฟแดงนะพี่น้อง ก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลย ในส่วนของหมูกรอบเนื่องจากว่าไม่ได้เป็นการผัดไฟแดง ก็จะใช้ระยะเวลาในการผัดนานกว่า ดังนั้นเนี่ยพี่บ่าวก็จะไปใส่ตอนหลัง ในส่วนของปริมาณผักบุ้งประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม พี่บ่าวก็จะใส่ซอสไปทั้งหมดห้าช้อน ขั้นตอนการผัดนะ ก็เปิดไฟขึ้นมา ก็ใส่น้ำมันลงไป ทีนี้ก็รอให้น้ำมันร้อนจัดนะ ตอนนี้ควันขึ้นแบบนี้แล้วนะ ทีนี้เอาผักบุ้งใส่ลงไปเลย น้ำซอสใส่ลงไป เปิดไฟแรงสุดในบ้านนะ ก็ผัดให้ได้ประมาณนี้ ไม่ต้องใส่น้ำไปนะ ทีนี้ก็เอาหมูกรอบใส่ลงไป ผัดคลุกๆเลย แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ปิดไฟได้เลย ต้องไม่ผัดนานนะ เพราะว่าหมูกรอบจากที่กรอบเนี่ยมันก็จะไม่กรอบนะ ถ้าผัดนาน ใส่ลงไปเลย เราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มไป เพราะว่าล้างผักบุ้งใหม่ๆนะ พอผัดไปก็จะมีน้ำออกมา ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เรามาลองชิมดู อื้อหือ รสชาติลงตัวเป๊ะ ในส่วนของน้ำ อืม พอดีพี่น้อง นี่ยาก อร่อยมาก ปริมาณที่ใช้ถ้าหากว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ ผัดกะเพราราดข้าวหนึ่งจาน ใส่แค่สองช้อน เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ขวดแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น ถึงเวลาจะใช้ก็เอาออกมา แล้วก็เก็บได้เป็นเดือนพี่น้อง เอาละพี่น้องก็ได้สูตรไปสำหรับซอสผัดเอนกประสงค์แบบร้านอาหาร สำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง